สวัสดีครับผมตอนนี้ก็อยู่กับผมในเกม Art of War สาม กันอีกเช่นเคยแล้วนะครับและในวันนี้ผมก็จะพาทุกคนมาดู replay การเล่น สาม วี สาม ของผมกับคุณอันเคิลนะครับทุกคนในตอนนี้ก็เจอกับทางฝ่ายต่อต้านนะครับผมผมสร้างสนามนะครับทุกคนไปทางหน้าบ้านนะครับแล้วก็ใช้ทางบูธสีทองนะครับทุกคนในการเร่งสร้างทางทหารราบนะครับผม สร้างโรงงานไฟฟ้าหนึ่งอันนะครับทุกคน แล้วก็สร้างโรงงานผลิตทหารราบสามโรงงานนะครับผม สุจหาสองอันนะครับทุกคน แล้วก็สร้างทางทหารราบหกตัวนะครับผมเพื่อไปสอดแนมทางหน้าบ้านนะครับ โรงงานละสองตัวนะครับทุกคนพอส่งไปปุ๊บก็จะมีการใช้ทางบูธเปิดตาสีทองนะครับผมจะได้สามารถ วิ่งเร็วขึ้นแล้วก็เก็บทางตู้คอนเทนเนอร์เร็วยิ่งขึ้นนะครับผมขึ้นบ้านสองพร้อมเลยนะครับผมในช่วงหนึ่งนาทีแรกนะครับ พอเราส่งไปนะครับทุกคนทหารราบแล้วก็จะวิ่งเร็วขึ้นนะครับผมแล้วก็จะสามารถเก็บทางตู้คอนเทนเนอร์เร็วขึ้นนะครับทุกคนในจังหวะนี้ครับผม พอเราสอดแนมขึ้นมาข้างบนนะครับทุกคนก็จะเจอทางตู้คอนเทนเนอร์เพิ่มเติมนะครับผมแล้วก็รีบเก็บก่อนเลยดีกว่าที่ฝ่ายตรงข้ามจะมาแย่งนะครับผมในจังหวะนี้ครับ พอเราส่งมานะครับทุกคนก็รู้สึกกันว่าทางฝ่ายตรงข้ามนะครับทุกคนมีการยึดพื้นที่ทางหน้าบ้านของเขาไว้นะครับทุกคนนี้ก็ หาจังหวะไปสอดแนมทางบ้านเขาก็ได้นะครับทุกคนในช่วงที่เขากำลังเดินเกมช้าๆนะครับผมแล้วก็ส่งทางทหารราบนะครับทุกคนไปสอดแนมทางรอบข้างนะครับผมเพื่อดูทางตู้คอนเทนเนอร์นะครับ ในทางฝ่ายตรงข้ามก็มีการส่งทางทหารราบยิงปืนกลนะครับทุกคนวิ่งสวนมานะครับผมแต่ก็ไม่สามารถแย่งทางตู้คอนเทนเนอร์เราได้นะครับผมในจังหวะนี้ แต่ยังผมก็มีการตามหาทางตู้คอนเทนเนอร์เพิ่มเติมนะครับทุกคนว่ามีตรงไหนหลงเหลือบ้างนะครับผมแต่ยังฝ่ายตรงข้ามก็มีการโจมตีทางเราอยู่นะครับทุกคนเพราะว่าทางเรานั้นจะต้องเตรียมขึ้นบ้านนะครับผมผมก็เลยแบบว่าไม่ได้ควบคุมทางทหารราบเพิ่มเติมในการขยับพื้นที่นะครับผมในตอนนี้นะครับ ผมก็มีการ กำลังขึ้นทางโรงงานผลิตรถจู่โจมนะครับทุกคนเป็นรถผลิตรถคอนสองโรงงานนะครับผมในจังหวะนี้ครับบอกเลยว่าฝ่ายตรงข้ามบันเทิงแน่นอนนะครับผมไม่เจอแบบนี้นะครับทุกคนจังหวะนี้ แล้วก็มีโรงงานทรัพยากรนะครับทุกคนสามโรงงานนะครับผมในจังหวะนี้ผมก็จะเน้น เล่นเกมเร็วนะครับผมแล้วก็สร้างโรงงานทรัพยากรนะครับผมอันที่สี่เรียบร้อยแล้วครับทุกคนในจังหวะนี้ครับผมผมก็สอดแนมดูทางด้านข้างนะครับฝ่ายตรงข้ามก็ยังมาสอดแนมไม่ถึงในบ้านใหญ่แล้วสักทีนะครับทุกคนนี้ก็ถือว่าเป็นเรื่องดีนะครับผมและฝ่ายตรงข้ามเนี่ยมารู้นะครับทุกคนว่าทางเราเนี่ยเดินเกมกันยังไงนะครับทุกคนเดี๋ยวเราจะลำบากได้นะครับผมในตอนนี้นะครับ ตอนนี้ทางผมก็โดนทัพฝ่ายสีเขียวฝ่ายตรงข้ามนะครับทุกคนกดดันอย่างหนักเลยนะครับผมแล้วก็มีการส่งทางทหารราบนะครับทุกคนจะเข้ามาทางหน้าบ้านผมให้ได้เลยนะครับเนี่ยบอกเลยว่าฝ่ายตรงข้ามนะครับทุกคนยิ่งปล่อยไว้ยิ่งไม่ธรรมดานะครับเนี่ยในทางสีแดงฝ่ายตรงข้ามนะครับทุกคนก็มีการส่งทางทหารราบนะครับผมจะมาสอดแนมทางด้านข้างทางบ้านเพื่อนเราหรือเปล่านี่ผมก็ไม่แน่ใจนะครับทุกคนเพราะว่ามีการทหารราบนะครับผมมายืนรออยู่นั่นเองนะครับผมในจังหวะนี้ ตอนนี้ทางผมก็ขึ้นทางโรงงานผลิตทางรถค้อนนะครับทุกคนสองโรงงานเรียบร้อยครับผมแล้วก็เตรียมสร้างทางรถค้อนนะครับทุกคนแบบเต็มอัตรานะครับทุกคนไว้สู้กับทางฝ่ายตรงข้ามนะครับตอนนี้ทางเพื่อนก็มีการส่งทางรถพ่นไฟนะครับผมมาจัดการทางฝ่ายตรงข้ามเรียบร้อยแล้วครับผมในจังหวะนี้ครับตอนนี้ก็มีทางตู้คอนเทนเนอร์นะครับทุกคนลงมาสามตู้นะครับผมทางหน้าบ้านคุณอันเคิลทางบ้านผมแล้วก็ทางบ้านเพื่อนนะครับทุกคนโอเคครับผมจังหวะนี้ครับผมก็มีการป้องกันทางฝ่ายตรงข้ามไปก่อนนะครับผมฝ่ายตรงข้ามก็มีการส่งทางทหารราบมาสอดแนมอยู่เรื่อยนะครับในช่วงนี้นะครับทุกคนจังหวะนี้รู้สึกเหมือนว่าจะไม่ได้มาสอดแนมหนึ่งเดียวดิทุกคนจะมาทางเก็บทางตู้คอนเทนเนอร์ที่กำลังจะตกอยู่นะครับผมแต่พอดีว่าเขาวิ่งเป็นแนวเฉียงนะครับทุกคนก็เลยโดนของเรายิงชิวๆเลยนะครับเนี่ยจังหวะนี้ครับผม ตอนนี้ทางคุณอันเคิลก็มีการส่งทหารราบนะครับทุกคนไปเก็บทางตู้คอนเทนเนอร์เรียบร้อยแล้วครับทุกคนจังหวะนี้ครับพร้อมทางรถค้อนนะครับทุกคนโอเคครับผมเดี๋ยวทางผมก็จะทำบ้างนะครับทุกคนฝ่ายตรงข้ามพอมาเจอกับทางเรานะครับทุกคนที่มีทหารเยอะนะครับทุกคนฝ่ายตรงข้ามก็ต้องถอยหนีไปนะครับผม เดี๋ยวดูทางฝั่งสีฟ้าบ้างนะครับทุกคนก็เจอทางฝ่ายตรงข้ามนะครับที่มีทางรถหมาป่านะครับทุกคนแล้วก็ทางทหารราบยิงปืนกลนะครับผม ก็ต้องบอกเลยว่ารถพ่นไฟของเพื่อนเรานะครับทุกคนนี่แข็งจริงนะครับเนี่ยเพราะว่ายืนมาสักพักนึงแล้วครับทุกคนก็ยังไม่ถูกโจมตีนะครับผมแต่ว่าแข็งจริงนะครับทุกคนจังหวะนี้บอกเลยว่าทางตู้คอนเทนเนอร์นะครับทุกคน เราเนี่ยได้ยึดก็ได้สามคนแน่นอนนะครับผมในจังหวะนี้ครับบอกเลยว่าชิวๆนะครับทุกคนเรียบร้อยครับผม ตอนนี้ทางผมก็ยึดทางตู้คอนเทนเนอร์อยู่นะครับทุกคนฝ่ายตรงข้ามก็ยังไม่ได้ไม่ได้มาแวะเวียนแล้วก็มาเก็บทางเรานะครับผม ตอนนี้ทางบ้านผมก็สร้างทางรถค้อนอยู่ต่อเนื่องนะครับทุกคนในตอนนี้นะครับผมทางรถค้อนผมก็อัดแน่นไปด้วยนะครับทุกคนจังหวะนี้ครับฝ่ายตรงข้ามก็มีการส่งทางทหารราบนะครับทุกคนเข้ามาทางด้านข้างนะครับผมเพื่อมาสอดแนมนะครับก็แล้วก็แน่นอนนะครับทุกคนต่อให้ส่งมากันตอนนี้นะครับทุกคนก็ไม่ทันเรียบร้อยครับผมเพราะว่าทางเรานะครับทุกคนได้ยืนเก็บตั้งนานเรียบร้อยแล้วครับจังหวะนี้ครับผมจะจัดการไปนะครับผมจังหวะนี้ แถมทยอยส่งมาด้วยนะครับเนี่ยแปลว่าฝ่ายตรงข้ามนะครับทุกคนน่าจะคิดว่าจะทันนะครับผมแต่ก็ไม่ทันเรานะครับทุกคนเพราะว่าเรานั้นแข็งแกร่งกว่านะครับผมในจังหวะนี้ครับ ตอนนี้เราก็ยังคงอัดทางทหารอยู่นะครับทุกคนทางรถคอแล้วก็ทางทหารราบนะครับทุกคนบอกเลยว่าต้นเกมนะครับผมถ้าฝ่ายตรงข้ามเนี่ยเปิดจุดอ่อนนะครับทุกคนผมจะรีบสวนกลับไปโดยเร็วนะครับผมในจังหวะนี้ครับเพราะว่าในอีเวนต์คริสต์มาสนะครับทุกคนเราเน้นชนะนะครับผมไม่เน้นชิลต่อไปนะครับทุกคนชิลได้แค่บางเกมเท่านั้นนะครับผมในจังหวะนี้ครับ ตอนนี้ทางเพื่อนสีฟ้าแล้วก็เก็บทางตู้เชียร์เรียบร้อยแล้วครับทุกคนหลังจากที่ฝ่ายสีแดงนะครับผมมาก่อกวนตั้งนานนะครับทุกคนแต่ก็สามารถเก็บได้จนได้นะครับผมถือว่าไม่ธรรมดาจริงๆนะครับทุกคนในจังหวะนี้ครับผมก็ได้ส่งทหารราบหนึ่งตัวนะครับทุกคนไปสอดแนมทางบ้านฝ่ายสีเขียวตรงข้ามนะครับทุกคนเพื่อไปดูนะครับผมว่าทางเขาเนี่ยทำอะไรอยู่นะครับทุกคนในตอนนี้นะครับผมสีเขียวหรือสีเหลืองว่ะเอ้สีเขียวนะครับทุกคนโอเคผมถือว่ายังไม่พลาดนะครับเนี่ยพอส่งมาปุ๊บก็เจอทางฝ่ายตรงข้ามนะครับทุกคนมีทหารยิง อาร์ พี จี สองตัวนะครับผมอ่านะครับทุกคนมีจุดหวานนะครับผมในตอนนี้นะครับก็เข้าไปสอดแนมนะครับทุกคน สีฟ้าบอกว่าสอดแนมสามบ้านหรือเปล่าเนี่ยนะครับผมหรือว่าจะโจมตีกันสามบ้านนะนะครับผมในตอนนี้นะครับเพราะผมดูแล้วนะครับทุกคนสีเขียวเนี่ยรู้สึกว่าเป็นจุดอ่อนมากๆเลยนะครับทุกคนว่ามีการสร้างโรงงานที่แบบว่าตีนิ่มตีง่ายนะครับผมเดี๋ยวเราจะมีการโจมตีดีกว่านะครับทุกคนในตอนนี้นะครับผมจะต้องเตรียมตัวแล้วนะครับเพื่อนๆตอนนี้ทางรถทางรถค้อนผมแล้วก็ทางทหารราบผมก็ยังคงอัดแน่นอยู่เหมือนเดิมนะครับทุกคนแล้วก็กำลังขึ้นทางบ้านสามนะครับผมสร้างสบรัตหนึ่งตัวนะครับทุกคนในการเตรียมโจมตีต่อไปนะครับผมในตอนนี้นะครับเพราะว่าเราจุดอ่อนของทางฝ่ายตรงข้ามเรียบร้อยแล้วครับทุกคนจังหวะนี้ครับผม ฝ่ายตรงข้ามก็มีการส่งทางรถมาป้าแล้วก็ทางทหารยิง อาร์ พี จี นะครับทุกคนมาลุมทางเรานะครับผมแปลว่าก็รู้นะครับทุกคนว่าทางเราเนี่ยทหารราบมาแอบอยู่หลังบ้านเขานะครับจังหวะนี้ครับผมผมก็ชวนทางเพื่อนนะครับเดี๋ยวเตรียมโจมตีนะครับผมปล่อยฝ่ายตรงข้ามเนี่ยถึงแม้ว่าจะดูแบบนิ่มๆนะครับทุกคนปล่อยไว้จนเขาแข็งแกร่งเนี่ยมันก็ไม่ดีนะครับทุกคนฝ่ายตรงข้ามส่วนเราขึ้นมาทีเดียวเราพังขึ้นมาทำไงอะยากนะครับผมเราก็ไปสู้ต่อเลยดีกว่านะครับผมในจังหวะนี้ครับฝ่ายตรงข้ามก็เป็นทหาร อาร์ พี จี นะครับทุกคนในเมื่อทางเราเป็นปืนกลนะครับผมก็ได้เปรียบทาง อาร์ พี จี อย่างมากนะครับทุกคนฝ่ายตรงข้ามยิงทีละน้อยทีละน้อยนะครับผมแต่ทางเรานี่ยิงรัวนะครับทุกคนจังหวะนี้ครับผมแถมยิงระเบิดใส่ด้วยนะครับทุกคนจังหวะนี้ครับแล้วก็มีการส่งรถค้อนนะครับทุกคนเข้าบุกถึงในบ้านสีเขียวเรียบร้อยแล้วครับทุกคนจังหวะนี้ แล้วผมก็ใช้รถค้อนนะครับทุกคนแบบยืดแบบเดินเป็นมุมเฉียงนะครับทุกคนก็จะไม่เดินแบบว่าหยุดนิ่งๆนะครับผมหยุดนิ่งๆบอกเลยรถค้อนนี่จะเสียเปรียบทางฝ่ายตรงข้ามอย่างมากนะครับเพราะว่าบางนะครับทุกคนแต่ถ้าเราแบบว่าแบบเดินไปด้วยยิงไปด้วยนะครับผมบอกเลยว่าทำให้ทางตัวรถค้อนนะครับทุกคนจะมีความแข็งแกร่งขึ้นอย่างมากนะครับผมในตอนนี้นะครับทุกคนก็จะเห็นเป็นภาพจริงนะครับทุกคนว่าตอนรถค้อนมันเดินอยู่นะครับทุกคนและฝ่ายตรงข้ามยิงไม่โดนเนี่ยก็คือแบบว่าเหมือนเป้านิ่งนะครับทุกคนทางรถค้อนจัดการได้นะครับผม พอรถค้อนนะครับทุกคนถ้ายิ่งเราสร้างเยอะนะครับผมมันจะกระจาย damage ไปทั่วนะครับทุกคนฝ่ายตรงข้ามก็จะเจอแบบจัดเต็มนะครับผมแบบนี้นะครับแบบ ส่งด่วนเลยนะครับผมโอเคตอนนี้ทางฝ่ายตรงข้ามเนี่ยก็มีการสร้างทางตัวนิ่มนะครับผมแต่ผมจะส่งทางรถค้อนผมนะครับทุกคนเดี๋ยวเข้ามาแยะเอ้เข้ามาแวะเยี่ยมเยียนหน่อยนะครับผมจังหวะนี้ครับผมขอดูหน่อยซินะครับผมฝ่ายตรงข้ามกำลังสร้างอยู่ใช่ไหมรถตัวนิ่มนะครับผมเดี๋ยวผมขอเช็คหน่อยนะแล้วก็ใช้ทางบูสีทองนะครับทุกคนในการโจมตีช่วยนะครับผมจังหวะนี้ครับพอเข้ามาปุ๊บโรงงานนี่นิ่มจริงๆนะครับผมจังหวะนี้โจมตีต่อเนื่องไปเลยนะครับผมโอเคเรียบร้อยครับชัยชนะได้ของของเราครับทุกคน ใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไปด้วยนะครับขอบคุณครับทุกคนสวัสดีครับ